สวัสดีครับ พระเจ้าอชาตศัตรูในสมัยพุทธกาลนะครับ เป็นพระราชาที่น่าสงสารที่สุดคนหนึ่งในมุมมองของผมนะ จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่น่าสงสารอย่างเดียวนะ เป็นความรู้สึกน่าเสียดายนะครับ ผมมองจากมุมมองที่ผมมองในมุมของเกือบจะได้เป็นอริยบุคคลแล้วนะ เกือบจะได้เป็นพระโสดาบันแล้วอะ คือในพุทธศาสนาเนี่ย อริยบุคคลเนี่ยแบ่งเป็นระดับ อันที่หนึ่งนะ ล่างสุดก็คือพระโสดาบัน แล้วก็พระสกิทาคามี แล้วก็พระอนาคามี แล้วก็พระอรหันต์เนี่ย พระอรหันต์คือนิพพานนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นพระอรหันต์นะ ก็คือพ้นแล้วจากอาสวะกิเลสนะครับ อาสวะกิเลสก็คือ พวกความต้องการความโลภความหลงอารมณ์แบบมนุษย์ทั้งหมดอ่ะเนี่ย พวกอารมณ์สว่านอารมณ์ขยะนะ เราต้องเรียกว่าอารมณ์ขยะอันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะ เพราะว่า ในมุมมองพระอรหันต์นะ เรื่องทางโลกโลกทั้งหมดนะท่านถือว่าเป็นเศษไม้เศษฟืนนะครับ ก็คือเศษขยะนะ โลกนี้คือกองขยะนะครับ ถ้าใครเคยฟังเทศของท่านพระอาจารย์หลวงตามหาบัวนะ ท่านเรียก เหมือนกับว่าโลกนี้เป็นถังขยะนะครับ ก็คือไม่มีสาระใดๆเลยนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ เป็นสิ่งว่างเปล่านะครับ ความไม่มีตัวตนนะครับ เป็นไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าใครชอบแนวทางนี้นะ ก็จะชอบมากเลย เพราะว่าที่สุดแล้วของอภิปรัชญานะ คือไม่มีอะไรเลย ในศาสนาพุทธเนี่ยจะตอบสนองความต้องการของพวกคนที่ต้องการอาหารทางปรัชญาเนี่ยได้ดีที่สุดเลย ผมยังไม่มี เคยเห็นนะว่าอะไรที่จะมาตอบคำถามขั้นปรมัตถ์ได้เลยนะ นอกจากศึกษาแนวทางคำสอนอันนี้ไปเรื่อยๆนะ ไปจนถึงขั้นปรมัตถธรรมนะ ก็จะรู้ว่าทุกอย่างมันมันว่างเปล่าจริงๆนะ ทำไมผมถึงรู้สึกเสียดายพระเจ้าอชาตศัตรูนะครับ ว่าท่าน เกือบจะได้เป็นพระอริยบุคคลแล้วทำไมถึงไม่ได้เป็นนะครับ เพราะว่า กรรมที่หนักที่สุดนะในพุทธศาสนานะครับ ก็คืออนันตริยกรรมนะครับ อนันตริยกรรมเนี่ยแบ่งออกเป็น หนึ่ง ฆ่าบิดา สอง ฆ่ามารดา สาม ฆ่าพระอรหันต์นะครับ สี่ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดนะครับ ห้า ทำสงฆ์ให้แตกแยกนะครับ คือข้อสี่เนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไม ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือด คือไม่เหมือนข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามเนี่ยคือสังหารเลยปิตุฆาตเลย เพราะว่าใน พุทธบัญญัตินะครับ พุทธประวัตินะ พระพุทธเจ้ากล่าวว่านะครับ ไม่มีใครสามารถฆ่าพระพุทธเจ้าได้นะครับ พระพุทธเจ้าจะตายก็คือตายเองนะครับ ตายไปตามวาระ ของความเป็นพระสัมมาสัมพุทธะนะครับ ก็เลยมีข้อบัญญัติพระพุทธเจ้าห่อเลือดนี่แหละ ก็มีใน พุทธประวัตินะที่พระเทวทัตนะครับ กลิ้งหิน ลงมานะครับ หวังหมายปลิดชีพพระพุทธองค์นะครับ แต่ว่า หินนั้นนะไม่ถูกพระพุทธองค์ใช่ไหม แต่ว่าได้ กระเด็นนะครับตอนที่ตกลงมากระดอนก้อนหินเล็กอะกระเด็นใส่ตรงเท้าของพระพุทธเจ้านะครับทำให้เกิดห่อเลือดขึ้นมานะครับ แล้วก็รักษาโดยหมอชีวกะโกมารภัจอันนั้นแหละก็คือเป็นอนันตริยกรรมที่พระเทวทัตคิดสังหารพระพุทธเจ้าแต่ว่าทำได้เพียง ทำให้พระพุทธเจ้าบาดเจ็บนะครับ ไม่ใช่เล็กน้อยนะห่อเลือดนี้ใหญ่นะ เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าพระพุทธเจ้าโดนกระทำตอนท่านอายุมากแล้วไงเหมือนกับคนแก่ที่บาดเจ็บทางร่างกายนะครับเรามาเข้าเรื่องพระเจ้าอชาตศัตรูนะพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยครับทำปิตุฆาต บิดานะครับก็คือฆ่าบิดาของตัวเองนะครับ จริงๆแล้วนะ ตอนที่เราศึกษาพุทธประวัติตอนนี้นะมันค่อนข้างละเอียดลึกซึ้งนะเพราะว่า มัน เริ่มตั้งแต่ตอนที่พระเจ้าอชาตศัตรูนะคบมิตรชั่วใช่ไหมก็คือคบกับพระเทวทัตนะครับการกระทำชั่วใหญ่ๆหลายๆอย่างนะก็เกิดจากพระเทวทัตเนี่ย ยุยงนะครับให้พระเจ้าอชาตศัตรูทำนะอย่างเช่นการชิงราชบัลลังก์ครับมีอยู่ตอนหนึ่งนะที่พระเจ้าอชาตศัตรูนะอยาก ได้บัลลังก์มากนะครับก็เลยแอบ ซ่อนดาบนะครับไว้กับตัวนะแล้วเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารนะครับพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยที่ผมเคยเล่าหลายๆครั้งในคลิปพอดแคสต์ พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยก็คือลูกชายของพระเจ้าพิมพิสารแห่งเมืองราชคฤห์นะครับเมืองราชคฤห์ที่ผมเคยเล่าไปแล้วในพอดแคสต์พุทธประวัตินะหลายๆเรื่องนะเมืองราชคฤห์นี้ก็คือเมืองที่มีวัดเวฬุวันนะวัดแห่งแรกของพุทธศาสนานะครับ แล้วก็มีเขาคิชกูฏที่มีกุฏิพระพุทธเจ้านะครับอยู่บนภูเขานะพระมูลคันธกุฎีนะครับ จากการคบมิตรชั่วของพระเจ้าอชาตศัตรูนะครับที่อยากให้พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยปลงชีวิตพระราชบิดาเร็วๆเลยเพื่อที่ตัวเองจะได้เป็นพระมหากษัตริย์นะมีวันหนึ่งพระเจ้าอชาตศัตรูครับพกดาบเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร แต่ว่าก็ไม่รอดพ้นสายตาขององครักษ์ของพระเจ้าพิมพิสารนะครับพระเจ้าพิมพิสารก็เลยถามว่า ทำไมถึงพกดาบมาเข้าเฝ้าพ่อนะครับ พระเจ้าอชาตศัตรูก็พูดไปตามตรงนะว่าเขาอยากจะได้บัลลังก์นะครับ พระเจ้าพิมพิสารก็บอกว่าถ้างั้นยกให้เลย ก็เลยมอบบัลลังก์ให้พระเจ้าอชาตศัตรูนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับไม่จบเพียงเท่านั้นนะ พระเทวทัตก็ยุยงอีกว่า ถึงได้บัลลังก์แล้วก็ยัง ไม่สำเร็จโดยบริบูรณ์นะจะต้องสังหารพระเจ้าพิมพิสารเลย แต่ว่าพระเจ้าอชาตศัตรูนะครับ ก็จับพระเจ้าพิมพิสารไปขังไว้นะครับในคุกหลวงนะคือพื้นที่กักขังพิเศษนะครับ โดย ไม่ให้ ได้ อาหารนะครับ เกิดความทุกข์ทรมานนะ คือพระเจ้าอชาตศัตรูเวลาถึงบทจะฆ่าจริงๆเนี่ยก็ลงมือไม่ได้นะเพราะว่าเป็นพ่อตัวเองใช่ไหม หลังจากนั้นนะ ก็นานพอสมควรนะว่าทำไมพระเจ้าพิมพิสารไม่สิ้นพระชนม์นะเพราะว่า แม่นะครับแม่ของพระเจ้าอชาตศัตรูนะ ใช้ธัญพืชบดนะครับแล้วก็ลูบไล้ตามร่างกายนะ เวลาไปเยี่ยมพระเจ้าพิมพิสารก็ให้พระเจ้าพิมพิสารเลียนะครับเลียอาหารที่ ทาติดร่างกายนะพระเจ้าพิมพิสารก็เลยไม่สวรรคตสักทีนะ หลังจากนั้นนะพระเจ้าอชาตศัตรูก็จับได้ว่าแม่เนี่ยแอบเอาอาหารเนี่ย ลูบไล้ผิวกายใช่ไหมเพื่อให้พระเจ้าพิมพิสารได้ดื่มกินนะครับ หลังจากนั้นนะครับพระเจ้าอชาตศัตรูก็เลยห้ามแม่นะเข้าไปเยี่ยมพ่อนะครับ พระเจ้าอชาตศัตรูก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอดอาหารแล้วยังไม่เสียชีวิตอีกนะ ก็ ถามคนคุมคุกครับคนคุมคุกก็บอกว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเดินจงกรมนะครับพระเจ้าอชาตศัตรูก็เลยสั่งให้กรีดฝ่าเท้านะครับเพื่อไม่ให้เดินจงกรมได้ จากนั้นนะครับพระเจ้าพิมพิสารก็มีชีวิตอยู่ แบบทุกข์ทรมานนะเพราะว่าไม่สามารถเดินจงกรมได้แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเกิดเรื่องตอนที่จับได้ว่าพระเจ้าอชาตศัตรูขอบัลลังก์นะพระเจ้าพิมพิสารได้บรรลุโสดาบันตั้งแต่นานแล้วนะ ตั้งแต่ ปวารณาถึงพระรัตนตรัยเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแล้วพระโสดาบันที่ผมอธิบายไปตั้งแต่ต้นคลิปก็คือพระอริยบุคคลขั้นต้น พระอริยบุคคลขั้นต้นนี้ก็คือพ้นแล้วนะครับจากการลงอบายภูมินะ ถ้าพ้นจากภพนี้ก็คือเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติครับแล้วก็จะบรรลุ นิพพานเลยก็คือบรรลุเป็นอรหันต์นะก็คือเข้าใจในหลักของธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกับอาสวะกิเลสอีกอาสวะกิเลสก็คือโลกที่เป็นถังขยะเนี่ยภพที่เป็นอบายมีอะไรบ้างนะก็คือภพที่ต่ำกว่ามนุษย์ภพที่ต่ำกว่ามนุษย์ก็มี จากมนุษย์นะต่ำลงมาคือภพเปรตครับเปรตแล้วก็จะเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานแล้วก็เป็นสัตว์นรกเนี่ยสามภพ อันใหญ่เนี่ย วันที่สุดท้ายนะของพระเจ้าพิมพิสารนะวันนั้นนะ พระมเหสีของพระเจ้าอชาตศัตรูครับก็ท้องถึงวันที่กำหนดคลอดแล้วแหละพระเจ้าอชาตศัตรูก็รู้สึกดีใจนะว่าลูก ตัวเองเนี่ยกำลังจะกำเนิดขึ้นมานะก็ไปเฝ้า ห้องที่ประสูตินะครับของลูกนะปรากฏว่า หมอหลวงนะครับทำคลอดได้ลูกชายนะครับ วินาทีแรกที่พระเจ้าอชาตศัตรูเห็นลูกชายตัวเองนะเขาก็ สำนึกบาปเลยนะว่า ความรักที่เขามีให้กับลูกชายนะที่เขารู้สึกเห็นครั้งแรกนะก็คงจะเป็นความรู้สึกเดียวกับที่พระเจ้าพิมพิสาร เห็นเขาเหมือนกันนะตอนเกิดเขารีบวิ่งไปที่คุกนะครับ คุกหลวงนะครับเพื่อไปเยี่ยมพ่อนะเพราะว่าเขาสำนึกบาปแล้วนะแต่ว่า มันสายเกินไปนะครับพอไปถึงนะพระเจ้าพิมพิสารสิ้นใจพอดีนะครับ ก็เป็นอนันตริยกรรมนะก็คือ ฆ่าบิดานะครับ ปิตุฆาตบิดาของตัวเองนะครับด้วยบาปกรรมอันนี้นะจะทำให้ มืดนะครับความมืดเนี่ยจะปกคลุมมรรคผล ทางกุศลครับของพระเจ้าอชาตศัตรูทั้งหมดเลยนะไม่สามารถเป็นอริยบุคคลได้นะครับ หลังจากนั้นนะท่านนอนไม่หลับ กินอาหารไม่อร่อยนะก็คือมีชีวิตไม่มีความสุขนะครับ จนไม่สามารถแสวงหาความสุขได้นะครับถึงแม้จะเป็นพระราชานะ ท่านก็ ไปหาพระพุทธเจ้านะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอาจารย์ของพระเจ้าพิมพิสารก็คืออาจารย์ของพ่อ พอท่านไปที่วัดเวฬุวันนะครับ วัดสวนไผ่นะครับ จริงๆแล้วนะถ้าใครเคยไปแสวงบุญที่อินเดียนะที่เมืองราชคฤห์จะรู้เลยว่า สถานที่ต่างๆนะมันไม่ไกลกันเลยนะวัดเวฬุวันเนี่ยก็อยู่ตรงใกล้ๆประตูเมืองเข้าสู่เมืองราชคฤห์ที่มีภูเขาล้อมนะครับวังก็อยู่ตรงกลาง ในตอนเย็นนะครับไปหาพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็เล่า ความจริงให้พระพุทธเจ้าฟังนะครับ ว่าท่านได้ปลงชีวิตพระราชบิดานะครับ พูดอย่างตรงไปตรงมานะ พระพุทธเจ้าก็ทรงเทศให้พระเจ้าอชาตศัตรูฟังครับถึงผลของกรรมนะครับว่าเป็นอนันตริยกรรมนะว่ามีอะไรบ้าง อนันตริยกรรมมีอะไรบ้างก็มีฆ่าบิดาฆ่ามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดแล้วก็ทำสงฆ์ให้แตกแยกเนี่ยพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยทำอนันตริยกรรมเลยก็คือปิดมรรคผลนิพพานนะครับ พระเจ้าอชาตศัตรูก็สำนึกบาปมาแล้วก็เข้าใจนะว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยจะไม่สามารถรับ มรรคผลนิพพานได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็มีความสุขขึ้นนะตามพระไตรปิฎกและพระอรรถกถาอธิบายไว้อย่างนั้นนะว่าเขากลับวังเขาสบายใจตอนช่วงที่กลับวังเนี่ยพลบค่ำแล้ว ก็แสดงว่าพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็นั่งฟังเทศนานพอสมควรนะ จนค่ำนะใช่ไหมก็ไปตอนบ่ายๆเย็นๆนะครับอันนี้แหละเป็นเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่า ผมเสียดายมากนะที่พระเจ้าอชาตศัตรูนะ ไม่สามารถรับมรรคผลนิพพานได้เพราะว่าหลังจากที่พระเจ้าอชาตศัตรูและคณะนะครับกลับวังแล้วนะ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสกับ พระภิกษุ ในวงสนทนาธรรมนะครับว่าพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยมีบุญบารมีมากนะครับที่ทำมาสั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาตินะถ้าไม่กระทำปิตุฆาตบิดานะ จะสามารถบรรลุโสดาบันได้เลย ฟัง ธรรมของพระพุทธเจ้าเพียงครั้งเดียวนะแต่ว่าด้วยกรรมหนักอันนั้นนะอนันตริยกรรมทำให้ปิดมรรคผลนิพพานของพระเจ้าอชาตศัตรูเลยแล้วก็ต้องลง ไปชดใช้กรรมใน โลหะกุมภีตนรกนะโลหะกุมภีตนรกนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ นรกที่เป็นเหมือนกับทะเลสาบนะครับ ทะเลสาบเหล็ก หลอมเหลวอะเหมือนกับลาวานะเหล็กหลอมเหลวแต่ลาวามันเป็นหินหลอมเหลวใช่ไหมแต่มันก็คล้ายๆกันนะเพราะมันมีธาตุเหล็กอันนี้ผมพูดเหมือนกับว่าผมเคยเห็นนะผมอาจจะเคยอยู่ในนั้นก็ได้ เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายนะมีกรรมเป็นของของตนนะเวียนว่ายตายเกิดนะ ผมก็อาจจะเคยเกิดในขุมนั้นก็ได้นะผมถึงสามารถเข้าใจว่าเฮ้ย โลหะกุมภีตนรกมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะเหมือนกับข้างในปล่องภูเขาไฟนะที่มันหลอมเหลวตลอดเวลานะ พระเจ้าอชาตศัตรู ก็จะต้องลงไปชดใช้กรรมในนั้นแหละนะ ช่วงเวลาของการชดใช้กรรมเนี่ยก็นาน นานมากเลยนะอยากรู้ว่านานแค่ไหนเพื่อนๆไป ศึกษาแล้วเทียบเวลาใน วิกิพีเดียได้นะเขามีอธิบายอย่างละเอียดนะหลังจาก ชดใช้กรรมเสร็จใน โลหะกุมภีตนรกนั้นนะ พระเจ้าอชาตศัตรูนะก็จะมา เกิดอีกครั้งนะครับแล้วก็ได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับนามว่าชีวิตวิเศษนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าพระพุทธเจ้ากับ พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยต่างกันยังไงนะ ต่างกันก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเอกเป็นหนึ่งใช่ไหมช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้ามา เกิดกำเนิดแต่ละครั้งบนโลกอ่ะจะไม่มีพระพุทธเจ้าอีกคนนะแล้วท่านจะสอนคนอื่นนะเป็นบรมครูนะที่สอนทั้งมนุษย์และเทวดาแล้วก็ภพภูมิทั้งหลายนะแต่ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับท่านจะเป็นแนวแบบ individual ครับแนว introvert แนว indie นะคือท่านจะไม่ได้สอนใครนะคือตรัสรู้คนเดียวแล้วไม่ได้ มุ่งหมายมากำเนิดเพื่อเป็นบรมครูนะครับแต่มุ่งหมายมาเกิดเพื่อที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วก็พ้นจากอาสวะกิเลสอันเนี้ยโลกที่เป็นถังขยะอันเนี้ย ความปรารถนาอันหนึ่งของผมที่ผมมาเล่าเรื่องนี้ก็คือผมอยากจะได้ถึงสภาวะโสดาบันนะครับ ซึ่งผม รู้สึกเสียดายในพระเจ้าอชาตศัตรูนะเพราะว่าถ้าเขาไม่สังหารบิดานะอีกแค่นิดเดียวนะฟังธรรมครั้งเดียวเขาก็บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็เกิดอีกแค่เจ็ดชาติถ้าสมมติเราย้อนเวลาไปได้นะถ้าเราคิดในตรรกะนี้นะ ถ้าพระเจ้าอชาตศัตรูไม่ฆ่าบิดา ในวันนั้นนะแล้วได้เป็นพระอริยบุคคลในวันนั้นนะ เจ็ดไม่เกินเจ็ดครั้งในการถือกำเนิดเกิดมาเฮ้ย เมื่อกี้เรากำลังอ่านพอดแคสต์นะปรากฏว่าได้ยินเสียงแมวแมวผมมันถูกแมวตัวใหญ่รังแกนะผมก็วิ่งออกไปเดี๋ยวมาเล่าต่อเรื่องพระเจ้าอชาตศัตรูนะก็คือว่าถ้าพระเจ้าอชาตศัตรูไม่ปลงชีวิต พระราชบิดาใช่ไหมท่านก็ได้เป็นพระโสดาบัน แล้วการได้เป็นพระโสดาบันในวันนั้นนะ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วนะ ท่านก็คงจะเวียนว่ายตายเกิดนะไม่เกินเจ็ดครั้งนะท่านก็อาจจะ พ้นไปแล้วนะคือไปอยู่ในแดนพระนิพพานไปแล้วนะไม่ต้องมา ไม่ต้องมานั่งทำพอดแคสต์แบบนี้นะไม่ต้องมานั่งถือพัดไม้ไผ่แบบนี้ แล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปีมานี้เนี่ยที่ผมกำลังนั่งอยู่เนี่ยผมคงจะทำกรรม หนักกรรมชั่วอะไรสักอย่างนะที่ต้องมา มาอยู่ในเนี่ยดินแดนอาสวะนะดินแดนถังขยะนะ คือ คือยังไม่สามารถบรรลุธรรมได้นะผมก็พยายามนะทุกวันนะ ได้แต่หวังว่าผมจะสามารถไปถึงขั้น พระโสดาบันนะอริยบุคคลขั้นต้นนะ ในพระสูตรนะได้กล่าวไว้ว่าอริยบุคคลขั้นต้นเนี่ยมันมี ความหมายมีคุณค่ามี ราคานะครับมีความยิ่งใหญ่ทั้งหมดเลยนะกว่าสมบัติใดๆในโลกเลยนะเพราะว่าในทางธรรมนะก็ถือว่า สมบัติในโลกเนี่ยมันเป็นของโลกไงคือเวลาเราตายไปใช่ไหมมันก็ต้องทิ้งไว้ในโลกอ่ะแล้วก็สมบัติที่คนไทยพูดสมบัติผลัดกันชมอ่ะคือเราชมเสร็จใช่ไหม เราไปละคนอื่นก็มาชมต่อคือใครก็ไม่รู้อะมาชมต่ออาจจะเป็นใครที่รู้ก็ได้หรือใครที่ไม่รู้ก็ได้มันก็เป็นอย่างเงี้ยเวียนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสมบัติของโลกอ่ะ ให้ถือธรรมนะครับเป็น สรณะนะ ธรรมคืออะไรธรรมก็คือความจริงในธรรมชาติเรารู้แล้วเราก็ หลีกเลี่ยงกรรมชั่วทำแต่กรรมดี ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะการจะระลึก ถึง ความดีความชั่วเพราะว่า คนที่จะแยกดีแยกชั่วได้คนโง่มันแยกไม่ได้นะมันต้องระดับใช้ปัญญาใช้ขั้นอภิปรัชญาเลยนะในการแยกแยะสิ่งต่างๆในโลกเลยนะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับ นักเคมีเขาแยกธาตุนะ แยก ธาตุนี่หมายถึงชนิดของสสารต่างๆนะในโลกใบนี้ วันนี้นะครับมาเล่าเรื่องพระเจ้าอชาตศัตรูแต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าเป็นบุคคลที่ผม อ่านเรื่องราวของเขาทีไรนะศึกษาเรื่องราวของเขาทีไรผมรู้สึกเสียดายแทนพระเจ้าอชาตศัตรูนะ อีกแค่นิดเดียวจะได้เป็นอริยบุคคลแต่ก็ไม่ได้เป็นต้องไปชดใช้กรรม บางทีนะในภพต่อไปนะสำหรับผมนะลาจากภพนี้นะสมมุติว่าถ้าได้มีบุญมากพอที่จะได้เป็นคนอีกครั้งหนึ่งนะอาจจะได้เจอกับพระเจ้าอชาตศัตรูก็ได้นะ ถ้าเขา ได้มาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอันข้างหน้านั้นพ้น กาลเวลานั้นนะ ผมก็อาจจะได้พบกับเขาแล้วขอฟังธรรมกับเขาสักครั้งนะวันนี้นะครับขอจบพอดแคสต์การเล่าเรื่องพระเจ้าอชาตศัตรูผู้ที่เกือบจะได้เป็นอริยบุคคลพระโสดาบันแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ